สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูนวลชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ไปดูผลงานกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูหาให้ อ้าว ดูผลงาน กิติศักดิ์ โอเค ไป 20 คะแนน จักรพงศ์ค่ะ นาวิน ชูสูงๆค่ะลูก จตุพล โอเค พึ่งวง โอเคค่ะ ทำไมสานปลาเป็นด้วย มาสอนเพื่อนด้วยนะ ป้องดี เรียกจำลาด โอเค พบชัย สวยค่ะ เจริญผล กองแก้ว สกุณา รัชชานนท์ เธอสานเองเหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวจะให้มาสอนเพื่อนค่ะ รัชชานนท์ สละจิต ไหนล่ะ มา ขันแข็ง โอเค สวยค่ะ ต้นกัญญา พัดสิงห์ โอเค สละจิต พัดสิงห์ สีดาว ไปแขวนไว้เลยลูก สวยค่ะ สมรัก โอเค คำจันดี โอเค บุญราม วงทวี สวยมาก กันทละ โอเค น้อยสี อินลักษ์ โอเค ทีนี้เด็กๆเอาไปแขวนค่ะ สวยมากเลย หญิงชมพู่กับหญิงฟิวเจอร์ค่ะ โอเค เอาไปแขวนรวมกับเพื่อนค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไปไว้ที่หน้าต่างเนาะ สุธีธิดา โอเค ไป เอาไปแขวนค่ะ ไอเดีย คือสั่นแน่ ถอยไปอีก ไอเดีย ถอยไปอีก ไอเดียไปหาแขวนอีกให้มันยาวนะคะ ต่อเชือกก็ได้ลูก ป่ะ โอเคค่ะ เอาผลงานหญิงเนเน่ค่ะ เอายกขึ้นอีกหน่อยลูก โอเค สวยงามค่ะ มูอีก ทีนี้ไปแขวนที่หน้าต่างเอานะคะ ค่ะ เอาโชว์ ยกขึ้นค่ะ โอเค เสร็จแล้วไปแขวนที่หน้าต่างนะคะ อันนี้เป็นโมบายแบบที่สองนะคะ ทำเป็นแบบ เรียกอะไร แบบห่วงใช่ไหมคะ เอาหลุดแล้วคุณเนเน่ คอฟฟี่ ไหนลองสลัดสิลูก สลัดสูงๆ นี่ก็เป็นแบบที่สองนะคะ โอเค สวยค่ะ ไป เอาผลงานไปเก็บเลยลูก